ไปพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี การบวช มันเป็นการฝึกตนให้เป็นคนอ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตน ดูตั้งแต่อิริยาบถ ตั้งแต่เป็นคฤหัสถ์อยู่ นั่งก็ ไม่ค่อยได้นั่งพับเพียบเรียบร้อย อะไรเลย นั่งก็ นั่งตามสบาย ส่วนมากก็นั่งเก้าอี้กันสมัยทุกวันเนี่ย หรือว่านั่ง ขัดสมาธิบอก อะไรตามชอบใจ เมื่อเราเข้ามาบวชอะไรอย่างนี้ เรามาฝึกหัดอิริยาบถ นั่งก็ เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่างนี้นะ เป็นอาการแสดงความเคารพ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แม้จะเดินเหินไปมาทางไหน ก็ต้องระมัดระวัง ไม่เสียกิริยามารยาท กระโดดโลดเต้นเหมือนอย่างคฤหัสถ์นั้นก็ไม่ได้ อย่างนี้นะโยมการบวชนะมันดี เป็นการฝึกหัดให้เป็นคนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ไอ้คนแข็งกระด้างนั่น ไม่ค่อยมีใครชอบ สังคมเขาก็ไม่ชอบ คันบางคนไม่ได้ฝึกตนนะ เมื่อเข้าสังคมแสดงกิริยาการแข็งกระด้างกระเดือง ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ทำให้คนทั้งหลายเขารังเกียจเอา ไอ้นี่มันถือดีมันอวดดีพอ อย่างนี้เนี่ย คนแข็งกระด้างเนี่ยมักจะได้ประสบอันตราย เนี่ยมีข่าวลงในหนังสือพิมพ์บ้างวิทยุบ้าง อยู่ไว้บ่อยเมื่อพิจารณาดูแล้ว มันก็เกิดจากการที่ไม่ได้อบรมฝึกฝน กายวาจาใจให้อ่อนโยนอ่อนน้อมนี่แหละ เลยฝึกไม่ฝึกตนแล้วปล่อย ให้กิเลสมัน ส่งเสริมจิตใจแข็งกระด้างกระเดื่อง เมื่อใจกระด้างแล้ว อาการกายวาจามันก็กระด้างไปตามกัน เป็นอย่างนั้น <coughs> มันไม่มีทางอ่อนโยน อันนี้แข็งต่อแข็งปะทะกันเข้า มันก็ทำให้ เกิดการทะเลาะวิวาทเข่นฆ่ากันตายเยอะแยะ ก็เพราะความไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันและกันนี่แหละ เป็นมูลเหตุให้เกิด ฆาตกรรมต่างๆนานา ชีวิตสมควรจะ อยู่ไป นาน สร้างบุญกุศลความดีให้เจริญขึ้นในตน ก็ไปไม่รอด เพราะความไม่ได้ฝึกตนปล่อยให้เป็นแข็งกระด้างกระเดื่อง ไอ้อย่างนี้นะพากันพิจารณามันเห็นโทษ ของความแข็งกระด้างกระเดื่อง เหล่านี้ <coughs> เมื่อเห็นโทษแล้ว เราก็จะมาภาคภูมิใจ ในการที่เราได้เข้ามาบวช แล้วได้มาฝึกตนให้เป็นคนอ่อนน้อมอ่อนโยน ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยทางจิตใจก็ดี หมู่นี้ ถ้าอยู่ไม่ได้ในพระศาสนาสึกออกไป ก็จะ รู้จักหลบรู้จักหลีกจาก ความชั่วทั้งหลาย ได้ เห็นคนอื่น ทำชั่วแข็งกระด้างกระเดื่องตนก็ไม่ทำตามเขา เพราะตนได้ฝึกฝนตนมา ตอนเป็นนักบวชนี่ เห็นเขาดื่มเหล้าเมาสุราก็ไม่ปรารถนา พอได้พิจารณาแล้วเห็นโทษของมันมา ตอนเข้ามาบวช เรียกว่า ถ้าผู้ใดไม่ประมาทในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว การบวชนี่นับว่า ทำให้คนเราดีขึ้นเยอะแยะเลย แล้วก็มีชีวิตอยู่ ปราศจากเวรภัย ศัตรูต่างๆ เพราะว่า เมื่อเป็นนักบวชนี่ย่อมพิจารณาเห็น ความเบียดเบียนกันเป็นทุกข์ในโลก ความ ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนนี่เป็นภัยต่อชีวิต อย่างร้ายแรง เมื่อผู้ใดพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็วางตนลง ไม่กระด้างกระเดื่อง ชีวิตของผู้นั้นก็ปราศจากเวรภัยศัตรู คอยจองล้างจองผลาญ เพราะว่าตนสำรวมกายวาจาใจอยู่ไม่ได้อิจฉาเบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำใครเป็นทุกข์เดือดร้อน นี่มันดีอย่างนี้ละการบวชอย่างว่าให้พากันเข้าใจ ผู้ที่ไม่ได้บวช เมื่อได้เข้ามา รักษาศีลห้าหรือศีลอุโบสถ เข้าไปอย่างนี้ มันก็ได้ฝึกกายวาจาใจอ่อนน้อมอ่อนโยน อ่อนโยนต่อศีลต่อธรรมไป มันก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ อยู่ครองเรือนก็อยู่โดยความสุขสวัสดีไม่มีเวรไม่มีภัย เอาตัวรอดจากเวรจากภัยต่างๆได้ นี่ให้พากันพิจารณาให้มันเห็น คุณค่าแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ มีเป็นอเนกประการ สำหรับผู้ที่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามจริงๆ อันกิเลสตัณหา มันจะเบาบางออกไปจากจิตใจได้ ก็เพราะความ ฝึกตนให้เป็นคนเคารพนอบน้อมอ่อนโยน อ่อนน้อมนี่แหละ เป็นบทบาทเบื้องต้นก่อนเลยก่อนอื่นนะนะ เมื่อทิฏฐิมานะความแข็งกระด้างต่างๆเหล่านั้นมันบรรเทาลงแล้ว ไอ้กิเลสอื่นๆมันก็เบาบางลงไปตามกันมันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าทิฏฐิมานะอันนี้ มันยังแข็งกระด้างอยู่มันยัง มีกำลังมากอยู่ในจิตใจของคนเราแล้วก็ กิเลสอื่นๆมันก็พลอยมากไปตามกันเลย ข้อนี้เราก็ต้องพิสูจน์ให้มันเห็นด้วยตนเอง ถ้าไม่พิสูจน์ให้เห็นด้วยตนเอง มันก็จะไม่ยอมเชื่อ และปฏิบัติตาม เป็นอย่างนั้น ความเป็นผู้ ไม่รู้ธรรมของจริง อันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่โตที่เราต้องแก้ไขกันอยู่ เรื่อยไป โลกมนุษย์เราเนี่ยมันเบียดเบียนกัน ต้องได้ตรากฎหมายออกบังคับ ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ฟังมันยังไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวโทษ ไม่กลัวคุกคาตาราง ยอมล่วงกฎหมายไปเขาจับได้ก็เอาไปติดคุกติดตาราง ไม่จะทนทุกข์ทรมานอยู่ในตารางมันก็ไม่ ไม่ไม่ค่อยจะละพยศอะไรนะส่วนมากนะ เพราะว่ามันไม่รู้ธรรม เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ ทางการจึงได้นิมนต์พระ ไปแสดงธรรมในคุกในตาราง บางแห่งไปหัดให้นักโทษนั่งสมาธิภาวนา ก็รู้สึกว่าได้ผลสมควร ผู้มีอุปนิสัยมันก็นั่งสมาธิใจสงบลงได้ นี่เมื่อมันได้ฝึกฝนจิตใจได้อย่างนี้นะ พ้นจากคุก ไปก็อาจจะกลายเป็นคนดีไป ได้ เพียงแต่ไปติดคุกอยู่เฉยๆไม่มีการอบรมทางจิตใจนี่ มันยากอยู่ดอกมันจะหายไปยศอันร้ายนะ ออกจากคุกไปแล้วก็ไปทำชั่วของเก่านั่นแหละอีก บางคนต้องเข้าไป ติดคุกตั้งสองสามครั้งก็มี เพราะฉะนั้นจึงว่า ธรรมะนี่แหละเป็นเครื่องกล่อมเกลา ขัดเกลาจิตใจของคนเรา ดีกว่ากฎหมายทั้งหมดในโลกอันนี้ ดังนั้นน่ะ พระศาสดาของเรา อุบัติบังเกิดขึ้นมาในโลก พระองค์ฝึกฝนคน เป็นจำนวนพันพันหมื่นหมื่น พระองค์ไม่ได้ใช้อำนาจบาตรใหญ่อะไรเลย ไม่ได้ลงอาญาแก่ผู้ใด ถ้าใครทำผิด บทบัญญัติที่พระองค์บัญญัติไว้อย่างร้ายแรง อย่างนั้นก็ให้ ออกจากหมู่ไปซะเท่านั้นแหละ อย่าไปอยู่กับหมู่ มิฉะนั้นก็ให้สึกไป ครองเรือนตามเดิมซะ นี่การลงโทษของพระองค์ ไม่มี คุกคาตารางอะไรเลย พระองค์อาศัย ธรรมะที่พระองค์เจ้ารู้แจ้งเห็นจริงนั่นแหละ ทรงแสดง ความจริงให้ ผู้ฟังได้ฟัง ผู้ฟังนั้นได้ มีบุญวาสนาได้อบรม ตนมาแต่ก่อน ได้เคยฟังธรรมมา อย่างนี้พอพระองค์เจ้าทรงแสดง ธรรมเกี่ยวกับความจริงของชีวิต ผู้ฟังมันก็ฟังไปพิจารณาเห็นตามไป บางท่านก็เลยได้บรรลุพ้นจาก กิเลสตัณหาไปได้ในขณะฟังธรรม ได้บรรลุโลกุตระธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลก เช่นนี้คนไอ้พระสาวกเหล่านั้นหรือว่า ทายกทายิกาเหล่านั้นได้เห็นธรรมของจริงแล้ว ยิ่งเคารพพระศาสดา มากขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีทางที่จะประมาทเลย นี่ นี่แหละพระศาสดาทรงทรมานสัตว์โลก ไม่เหมือนอย่างชาวโลกเขาทรมาน คน อันนั้นผู้ใด ประพฤติผิดกฎหมายที่เขาตั้งไว้แล้วก็จับไปฟ้องร้อง ศาลก็ตัดสินติดคุกติดตารางทรมานตน มีเจ้าหน้าที่ควบคุม ให้ทำการทำงาน ไม่มีอิสระในตัวเลย ได้รับทุกข์ทนทรมาน นี่โลกเขาลงโทษ คนผู้ทำผิด แต่พระศาสดานั้นไม่เป็นอย่างนั้น พระองค์แสดงธรรมบัญญัติพระวินัย ห้ามไม่ให้ประพฤติ ถ้าหากว่า ไปประพฤติล่วง วินัยขั้นต่ำก็เอาให้ รู้เห็นโทษของตัวเองตนได้ล่วงแล้วก็ขอแสดง ต่อหน้าภิกษุหรือใดรูปหนึ่ง แล้วก็พ้นโทษนั้นไปได้ แต่ถ้าหากว่า ไปคิดเห็นว่าเอ้า เราล่วงละสิกขาบทนี้เมื่อล่วงไปแล้วไปแสดง อย่างนี้บ่อยๆไม่มีทางพ้นอันนั้นนะ เพราะว่ารู้แล้วขืนทำลง มันก็เป็นโทษบ่อยๆนั่นแหละ ไม่ใช่ว่ามันจะละได้มันจะลดมันจะหมดโทษเมื่อใด คำแสดงอาบัติ เราก็ว่า ไปยอมสารภาพต่อหน้าเพื่อนภิกษุ ว่าผมได้ต้องโทษอย่างนั้นอย่างนั้นแล้ว ขอแสดงต่อท่าน บัดนี้ท่านผู้รับก็บอกว่าท่านเห็นโทษเจ้าของแล้วหรือเห็นแล้ว เมื่อท่านเห็นโทษของตนแล้วต่อไปให้สำรวมระวังนะ อย่าไปล่วงอีก แล้วก็รับ ดีแล้วต่อไปข้าพเจ้าจะสำรวมระวัง จะไม่ล่วงอีก วันนี้ถ้าหากว่าตนไม่เจตนาล่วงอย่างนั้นมันก็ ไม่พ้นนะแสดงอาบัติก็ไม่พ้นจากบาป จากโทษนั้นนั้น เพราะว่า รู้แล้วขืนทำลงนะ แม้เป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกัน เอาไปล่วงศีลวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปสมทานใหม่ สมทานศีลแล้วมันรักษาได้วันเดียวหนึ่งไปล่วง ล่วงแล้วไปสมทานใหม่อย่างนี้ ไม่มีทางมันจะพ้นจากบาปจากโทษนั้นนั้นนะ พ้นไม่ได้ เพราะว่าผู้นั้นมีมายาอยู่ในใจมีเล่ห์เหลี่ยม หวังว่า จะออกจากโทษนั้นนั้นด้วยการทำอย่างนั้น ความจริงนะมันผิดจุดมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ จุดมุ่งหมายก็คือว่า เมื่อตนได้พลั้งพลาดได้ล่วงเกินไปแล้วรู้ตัวแล้ว ก็ตั้งใจสำรวมระวังต่อไป ไม่ล่วงอีก เช่นนั้นโทษ มันจึงค่อยหมดไปได้ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นนะ ให้สังเกตดู พระองค์แสดงเพื่อให้ ผู้ฟังได้เห็นโทษว่าเป็นโทษจริงๆ อย่างนั้น ให้เห็นด้วยตนเอง แสดงคุณให้เห็นว่าเป็นคุณจริงๆ เป็นคุณความดีจริงๆให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเอง ความมุ่งหมายของพระศาสดา ไม่ใช่ว่าพระองค์จะสอนให้เชื่อตามๆกันไป โดยที่ผู้ฟังไม่รู้จริงในใจเลยอย่างนี้ พระองค์ไม่ได้มุ่งหวังอย่างนั้น ไม่เหมือนอย่างลัทธิอื่น ลัทธิอื่นเขาเพียงแต่ว่าขอให้เชื่อตามๆกันไปแล้วก็ใช้ได้ อันนี้ไม่เป็นอย่างนั้น พระองค์แนะนำพร่ำสอนให้ผู้ฟังได้พิจารณาประพฤติปฏิบัติ โน้มจิตใจของตนลงสู่ธรรมะ ให้ได้จริงๆ จนว่าขจัดกิเลสออกจากหัวใจได้ จนเกิดญาณรู้แจ้งว่ากิเลสอย่างนี้ได้หมดไปจากจิตใจของเรา นี่จนรู้ชัดด้วยตนเองอย่างนั้น และกิเลสอย่างนี้ยังอยู่ยังไม่หมด ก็รู้อย่างนี้นะ พระประสงค์ของพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เพื่อให้ผู้ฟังได้ รู้เองเห็นเอง ในเรื่องผิดเรื่องถูกขึ้นมาด้วยตนเองอย่างนี้ ดังนั้นนะให้พึ่งพากันเข้าใจ จุดมุ่งหมายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า หมายความว่า เมื่อพระองค์แนะนำสั่งสอนแล้ว ให้ลงมือประพฤติปฏิบัติด้วยตนเอง ไม่มีใครจะช่วยตนเองได้ ช่วยกำจัดกิเลสบาปธรรมออกจากจิตใจนี่นะ ไม่มีใครช่วยได้เลย ต่างคนต่างฝึกตนเองเข้าไป พิจารณาเห็นโทษของกิเลสบาปธรรมต่างๆด้วยตนเองบัดนี้ บัดนี้กิเลสบาปธรรมทั้งหลายก็จิตดวงนี้เป็นผู้สร้างขึ้นมา เป็นผู้ปรุงผู้แต่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะไปให้คนอื่นมาช่วย ขับไล่กิเลสออกให้นี่มันไม่ได้ เพราะตัวเองสร้างมันขึ้นมาตนเองเห็นโทษของมันแล้วก็ละมันเอง ก็เมื่อยังไม่เห็นโทษมันตราบใด ก็จะต้องสั่งสมมันอยู่อย่างนั้นแหละไป แม้ใครจะว่ากล่าวตักเตือนอย่างไรมันก็ไม่ยอมลดละ เพราะมันยังชอบใจอยู่ เป็นอย่างนั้น มันยังชอบใจกิเลสอย่างนั้นอยู่ แม้จะไปตกนรกหมกไหมก็ยอม คุณนะถ้าจิตใจมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส แล้วเนี่ยมันยอมทุกอย่างไปเลยนะมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราเป็น บริษัทของพระพุทธเจ้าแท้ๆนะ อย่าไปยอมให้กิเลสมัน ฉุดคล้าไป ในทางที่เสียหายทางต่ำ เพราะว่า พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ฉลาดนี่นะ ก็เราภาวนาพุทโธกันอยู่เรื่อยไป พุทโธแปลว่าผู้บานแล้วผู้ตื่นแล้ว วันนี้จุดมุ่งหมายที่ท่านสอนในภาวนาพุทโธ ก็เพื่อที่จะให้จิตใจมันเบิกบาน เพื่อให้ตื่นตัว ว่ากิเลสตัณหานี่เป็นศัตรูของชีวิตนี่อย่างจริงจัง ศัตรูภายนอกนั้นไม่เท่าไหร่หรอก ศัตรูภายในคือกิเลสเนี่ยสำคัญมาก ให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเองอย่างนี้นะ เมื่อผู้ใดเห็นว่ากิเลสนี้เป็นศัตรูต่อตนเอง ก่อทุกข์ก่อยากให้ตัวเองมาในสงสาร นับชาติไม่ถ้วนกับกิเลสนี่แหละ ถ้าว่าเราได้โอกาสอย่างนี้แล้วไม่เพียรละมัน มันก็จะก่อทุกข์ให้ล่ำไปอยู่อย่างนี้แหละ ดีไม่ดี ผู้เป็นนักบวชมาแล้ว ขี้ค้านทำความเพียร เอาชนะกิเลสยำหยาบนั้นไม่ได้ จิตใจมันก็หวนกลับไปครองเรือนอีก ก็ตกเป็นทาสของตัณหา ต้องไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยง ตัวเอง ทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนั้นอีก นอกจาก หาอยู่หากินแล้วก็ ก็ต้องไปทำบาปเข้าไปอีก คบเพื่อนเกเรต่างๆนานาเข้าไป เลยกลายเป็นคนเสียคน มืดมนอนธการ ไม่เห็นโทษของบาปกรรมความชั่วร้ายต่างๆหมดนี้นะ นี่แหละผู้ที่ตก อยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาแล้ว มันยากที่จะตั้งตัวให้เป็นคนดี ที่จะมาชำระตนให้ ผ่องใสเบิกบาน เหมือนอย่างเราภาวนาพุทโธนี่นะ แปลว่าผู้บานแล้วจิตใจจะเบิกบานอย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะกิเลสมันเป็นเรื่องของความเศร้าหมอง เป็นของสกปรกกิเลสนี่นะไม่ใช่ของสะอาด เพราะฉะนั้นเมื่อมาหุ้มห่อจิตใจ มันยิ่งทำใจนี่ให้เศร้าหมอง ปกติใจนี่มันสะอาดอยู่แล้วผ่องใส ตามธรรมชาติ พระพุทธเจ้าแสดงไว้นะ ทีนี้พอใจที่ไม่ฉลาดแล้วมันสร้างกิเลสขึ้นมา หุ้มห่อตัวเองเข้าไป ก็ทำให้ตัวเองเศร้าหมองขุ่นมัวลง ไม่รู้จักว่าบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์อะไรแล้วบัดนี้นั่น ก็เมื่อจิตใจเป็นอย่างนั้นมันก็มักจะทำชั่วมากกว่าทำดีนี่นะ ฉะนั้นพากันเห็นโทษ ของกิเลส ต่างๆเหล่านี้ ไม่มีใครนะจะมาช่วยเราได้ มาถึงตอนนี้นะ ทุกคนต้องช่วยตัวเอง ต้องเห็นโทษของกิเลสตัณหา นี่พาให้ตนเป็นทุกข์มาในสงสารมากมาย นี่ต้องเห็นด้วยตนเอง ผู้อื่นเห็นให้ไม่ได้ ตัวใครตัวเรา เมื่อผู้ใดเห็นโทษของกิเลสแล้วก็ไม่ประมาทแล้ววันนี้ ตั้งความเพียรความพยายาม ละกิเลสไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดจะสิ้น ไอ้ผู้อื่นเพิ่งก็ช่วยเราได้เพียงครั้งเพียงคราวอย่างนี้แหละ อย่างที่เรามาชุมนุมกันในศาลา ก็ได้แนะนำตักเตือน บอกอุบายวิธีละกิเลสตัณหาให้ เมื่อผู้ใดจำอุบายเหล่านี้ได้แล้วไปลงมือปฏิบัติตาม มันก็ย่อมจะเป็นไปไม่มากก็น้อยแหละย่อมได้รับผลนะ ทำให้กิเลสเบาบางลงไป อย่างเช่นแสดงว่า กิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงก็ดี บุญกุศลต่างๆก็ดี มันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานอย่างนี้นะ ถ้าใจชอบทางบุญกุศลแล้ว มันก็น้อมไปทางบุญทางกุศล มันก็ละกิเลสบาปธรรมออกไปเรื่อยๆเมื่อมันไม่ชอบทางบาปอกุศลต่างๆแล้ว น้อมใจไปทางบุญกุศล ใจมันก็เบิกบานผ่องใสไปเรื่อยๆ หรือว่าบุญบาปมันมีใจเป็นประธานเมื่อใจน้อมไปทางไหน ใจสร้างบุญกุศลขึ้นมาบุญกุศลก็มา ทำใจนี้ให้ผ่องใสเบิกบาน ได้ อย่างนี้แหละ ถ้าใจชอบบาปอกุศล น้อมไปในทางบาปอกุศล สร้างบาปอกุศลให้เกิดขึ้นอย่างนี้ บาปอกุศลเกิดขึ้นหุ้มห่อจิตใจนี่ก็เศร้าหมองขุ่นมัวไป ก็เลยกลายเป็นคน เรียกว่า คนอาภัพ ไม่มีวาสนาที่จะหลุดพ้นจากกิเลสบาปธรรมไปได้ เพราะว่าไม่มีปัญญาที่จะละกิเลส บาปธรรมเหล่านั้นออกจากจิตใจ ชีวิตมันก็มีแต่ตกต่ำมีแต่เสวยทุกข์ ทรมานเรื่อยไปอย่างนั้นเนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไป เพ่งเล็งอย่างอื่นเลย ให้เพ่งดูจิตดวงเดียวเท่านี้แหละ ให้สังเกตดูจิตดวงนี้เท่านั้นเนี่ย มันสร้างกิเลสอะไรขึ้นมาบ้าง หรือมันไม่สร้าง ตัวเองสังเกตตัวเองก็รู้ได้ แต่ถ้าตนเองมีส สมาธิจิตอยู่ เสมอมีสติสัมปชัญญะประคอง จิตนี้ให้สม่ำเสมออยู่อย่างนี้ มันก็ไม่ได้สร้างกิเลสบาปธรรมอะไรขึ้นมา มีแต่มัน มีความรู้ความเห็น ที่เคยได้อบรมปัญญาให้เกิดมีขึ้น เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกดับไปอยู่อย่างนั้น ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตน ถ้าความเห็นมันปรากฏในขึ้นมาขั้นนี้แล้ว มันก็เลยบาปบาปกรรมความชั่วร้ายต่างๆนั้นมาแล้วจิตนะ มันมาถึงขั้น กิเลสส่วนละเอียด ที่ท่านเรียกว่า อัสมิมานะ ความถือตัวถือตนถือเราถือเขา ความถือขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเนี่ย มันนี่มีแต่มันมาทำลายความเห็นอันนี้นะให้มัน ระงับดับลงไป อย่าให้ความเห็นที่ว่าร่างกายขันธ์ห้านี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ให้ความรู้ความเห็น ที่ว่าธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นมาแทน แล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ให้เป็นหลักไว้ เมื่อ เหตุอะไรมาถึงเข้าก็ รู้เท่าทันเหตุนั้นๆว่ามัน มีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสาร ไม่ถือมั่นไว้ในใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความทุกข์ทางใจแต่ละวันแต่ละคืนมันก็ไม่มี ก็เลยเป็นคนห่างไกลจากทุกข์ เพราะว่าละเหตุแห่งทุกข์เรื่อยไป อารมณ์ใดเรื่องใดที่มันจะก่อให้เกิดทุกข์ใจเรา รู้ทันมันแล้วเราละมันเรื่อยไปอย่างนี้นะ แล้วใจมันจะเป็นทุกข์ได้ยังไงวะนี่มันก็ไม่ทุกข์เลย ที่ใจเป็นทุกข์ก็เพราะว่ามันยึดอารมณ์ที่มีพิษต่างๆไว้ ไม่ยอมละไม่ยอมปล่อยวาง มันถึงได้เป็นทุกข์ใจนี่นะ ดังนั้นให้พากัน ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่นำมาแนะนำสั่งสอนนี้